ฮัลโหล หนูแหม่มเองนะคะ วันนี้จะมารีวิวนั่งร้านทาวเวอร์พร้อมอุปกรณ์และการติดตั้ง ไปชมกันเลยจ้า ต่อไปเราไปรับชมขั้นตอนการติดตั้งพร้อมๆกันเลยจ้า และนี่ก็คือการติดตั้งนั่งร้านทาวเวอร์นะคะ สนใจสินค้าติดต่อช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ สุดท้ายนี้ฝากกด Like กด Share ให้พวกเรา KOH ด้วยนะคะ บ๊ายบาย มันไม่ไกลแต่มันไม่เห็น มันติดไอ้กล้องอะเอายกขึ้นหน่อยได้เฮ้ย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 